สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับชวนชมรถครอบครัว 7 ที่นั่งขนาดกระทัดรัดพร้อมใช้งานนะครับกับ Toyota Avanza นะครับ 1.5 ออโต้ ปี 2012 นะครับรถสวยสภาพสมบูรณ์ครับไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับใครที่สนใจนะครับล็อกพิกัดได้เลยครับไปเช็ครถทดลองขับนะครับอยู่ที่บางแคนะครับเน้นโทรเจรจานะครับราคาสดนะครับ 259,000 บาทนะครับผ่อนได้โดยประมาณ 5-6 ปีนะครับเครดิตดีรอรับรถได้เลยครับรถสวยสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับสำหรับ Avanza นะครับก็เป็นเครื่อง 1,500 นะครับประหยัดแน่นอนนะครับเน้นใช้งานจริงจังใช้สบายครับลองชมดูได้ครับสายครอบครัวปิกนิกค้าขายพอได้ใช้งานครับเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปกันได้หลายคนนะครับกับพื้นที่ใช้สอยของ Avanza ก็แจ่มครับมีแอร์2แถวนะครับแล้วก็เบาะ3แถวนะครับเบาะหลังพับได้แบบนี้เลยครับมีพื้นที่กว้างขวางแน่นอนสำหรับครอบครัวขนาดเล็กขนาดกลางจัดได้เลยครับรถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับแอร์เย็นฉ่ำแอร์2ตอนนะครับกว้างขวางพอประมาณสำหรับ5คน6คนกำลังดีนะครับรถสวยสภาพพร้อมใช้นะครับเดี๋ยวจะเก็บทำให้งามๆครับเอาไปใช้กันได้เลยครับรถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะครับนี่นะครับประมาณนี้นะครับ ให้ชมคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวรูปเต็มมาเมื่อไหร่นะครับใครสนใจ ไปเช็คไปชมนะครับเตรียมเอกสารได้เลยครับสำหรับใครจะผ่อนนะครับเป็น 1.5 ออโต้นะครับมีจอมาให้นะครับแถวตรงกลางนะครับระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับสภาพสมบูรณ์โดยรวมพร้อมใช้งานได้ทันทีครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกนะครับหาเอาไว้ใช้งานนะครับชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ Avanza เป็นรถที่ใช้งานง่ายครับไม่จุกจิกนะครับและอะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลไม่ยากไม่แรงไม่แพงศึกษาก่อนก็ได้นะครับในแฟนคลับของ Avanza ขับนะครับท่านจะได้ข้อมูลจากคนที่ใช้งานอยู่จริงนะครับเพียงแค่ท่านไปศึกษาเพิ่มเติมท่านจะได้ใช้รถของท่านได้อย่างสบายใจและมีความสุขนะครับสำหรับคันนี้เป็นสีขาวนะครับปี 2012 ด้วยครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับสมบูรณ์ทุกจุดนะครับรอชมได้เลยใครสนใจไปเช็ครถทดลองขับนะครับอยู่ที่บางแคนะครับเครดิตดีรอรับรถไปใช้งานได้เลยครับรถสวยสภาพดีงามราคานี้นะครับเช็คเทียบเคียงราคาสภาพได้เลยครับว่าคุ้มสมาชิกหรือไม่นะครับเน้นหาเอาไปใช้งานจริงจังครับคุ้มแน่นอนนะครับกับ 7 ที่นั่ง Avanza ปี 2012 1.5 ออโต้